สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาล้างจมูกนะครับ แต่อย่างแรกทำความสะอาดก่อน แล้วก็ทำความสะอาดอันนี้ด้วย
ล้างเองเลยเหรอครับลูก
ได้แล้วนะครับ แล้วเราก็จะมาเปิดอันนี้กันเลย
น้ำเกลือโอ้โห <laughs> นี่ไม่แสดงว่าเมื่อคืนนี้ไม่ได้ปิดฝาใช่ไหม
ปิด
ไม่ได้หมุนไง โอ้ยเยอะเกินไปหรือเปล่า
พอดี
มันล้นแล้วครับลูก
<laughs>
ทำไมใส่เยอะจังอ่ะแค่ครึ่งแก้วก็พอแล้ว เยอะเกิน
เนี่ยเราจะดูดให้หมดเลย สุดแล้ว
อืม
แต่เราจะมาเอาข้างนี้ก่อนเลย
ว้าย สีเขียวเลยนะ
เมื่อกี้ยาวมาก
อืม เก่งจังเลย
ข้างหนึ่งจะล้างสามรอบ ถ้าเกิดคิดว่ามันไม่มีแล้วก็พอ
ล้างตอนบีบน้ำเกลือเข้าไปรู้สึกยังไงครับ
ไม่รู้สึกอะไรเลย
อืมเด็กๆก็ล้างเองได้ใช่ไหม
ใช่
ไม่น่ากลัวใช่ไหม
ใช่ ล้างเองได้ถ้าเกิด ไม่ถ้าเกิดทำไม่เป็นก็ให้ให้ผู้ปกครองทำให้
โอเค อ่ะ หมดยังข้างนี้หมดยัง
น่าจะหมดแล้ว
อืม
ต่อไปข้างนี้มั่ง ดูเหมือนข้างนี้จะไม่มีนะ ลองล้างอีกที
อืมเอาน้ำถูถูที่ที่นั้นหน่อยเอามือถูถูเออโล่งยัง
โล่งแล้ว
โอเค
อันนี้เททิ้งเลย
มากเอาเทใส่ไปในในนั้นไว้เหมือนเดิมก็ได้เราไม่ค่อยได้ใช้เนี่ยหรือว่าไงเห็นไหมการที่เราเทเยอะเกินไปอ่ะเทที่จริงเทแค่ครึ่งเดียวก็พอครึ่งแก้วถ้าถ้าเราคิดว่าเราไม่ยังไม่หายอยากจะล้างอีกก็ค่อยเทเพิ่มเททิ้งเลยก็ได้ลูก
ยี่สิบลิตรนะ ยี่สิบสอง
ยี่สิบมิลลิลิตรพอแล้วมั้ง
ไม่ จะล้างหน้านี้ให้หมดขวดแล้วก็แช่นี้
อืม
แช่นี้เลย
หมดแล้วเททิ้งได้เลยไม่เอาแล้วลูกพอแล้วขวดหนึ่งคือ <laughs> สามครั้งให้มาวินล้างจมูกเองคือหนึ่งขวดมาวินเทหมดภายในสามครั้งโล่งยัง
ลง
โล่งสบายมาก
เหลือนิดเดียว
อ่ะทิ้งทิ้งล้างด้วยลูกล้างทำความสะอาด
โอเค
อืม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 เลอะ
ต้องล้างข้างในด้วยนะ
พอละพอละ
<laughs>
บ้วนปากด้วยโอเคเรียบร้อยไปแล้วนะคะ
เดี๋ยว
พอแล้ว
โอเค ประมาณนี้แหละ พอได้
<laughs> จะเอาเจลลดไข้ไปใส่ทำไมอ่ะ
มันจะเป็นหนอน เอ๊ะ เอ๊ะเข้าไป เข้าไปเข้าไป เย่เข้าไปแล้ว เดี๋ยววันพรุ่งนี้เรามาดูกัน
อืม โอเค
บ๊ายบาย
ค่ะ